เพราะหลายคนบอกว่าชีวิตมันต้องประสบความสำเร็จ ความสำเร็จในชีวิตในความหมายของหลวงตาเนี่ยครับ
สำเร็จ ความสำเร็จในชีวิตของคนในยุคนี้คือชาติเดียว
เป็นแบบไหนครับ ครับ
แต่ความสำเร็จในชีวิตของผู้ที่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดคือ ผู้ที่ต้องการเป็น พุทธเจ้าเป็นหนอพุทธภูมิหรือปัจเจกภูมิ หรือไม่เกิด
ครับ
นั่นคือความสำเร็จของคนที่ ฝึกกรรมฐาน
อ๋อ
เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
คือความสำเร็จนะ
อืม
ทำไงให้จิตมีสุข เอา ทำไงให้มันมีสุขอ่ะ สุขแท้ๆเลยฮะ
โอ้วันนั้นนี่
อยู่ที่ไหนก็นอนยิ้มอยู่ที่ป่าอยู่ที่เขาอยู่ที่บ้านไหนก็
ครับ
จิตเป็นไม่ทุกข์อ่ะ
อืม
ถึงมีการกระทบกระทั่ง ในโลกปัจจุบันมันก็ ไม่ไปตามนั้น
ครับ
ถึงไปก็ไม่นานถามว่ามันทุกข์ไหม ที่ท่านให้สวดมนต์ทำไมอ่ะสวดให้บันทึก บันทึกอารมณ์ของเป็นความสุขเนี่ย อารมณ์ของความเพลิดเพลินให้มันชิน พอมันชินแล้วเนี่ย พอคลื่นไม่ดีมาถามว่ามันเข้าไปไหม
ครับ
มันเข้าไปฮะ มันหลบเข้าไป มีอาการไหม ใหม่ๆก็มีพอนานเข้าก็อาการก็ลดลงลดลง อันตรายกับร่างกายไหมไม่แล้ว
ครับ
อายุยืนไหมยืน แก่ช้าไหมช้า
อืม
โรคน้อยไหมน้อยเห็นจะชัดเลย
ครับ
แต่มันทำยากแค่นี้นะ ไม่ใช่ทำง่ายๆทำยังไงเราจะสวดมนต์ <laughs> ตลอดเวลาได้ถ้าเป็นนักบวชอย่างเงี้ยมันก็ได้แหละ
ครับ อืม
ถ้าไม่ยุ่งกับอะไรเลยนะ
ครับ
ยุ่งกับบทสวดเนี่ยยุ่งกับการแผ่เมตตายุ่งกับตัวเองเนี่ยอารมณ์ไม่ดีหนีห่างมันให้ได้ อย่าไม่อยู่นาน
ครับ
ถ้ามันอยู่นานมันก็กินธาตุเราไง
อืม
ใช่ไหมมันกินธาตุเรา <laughs> มันก็ป่วยอ่ะ
มันเหมือนคล้ายๆว่าความประสบความสำเร็จนี่เหมือนเราเหมือนเป็นใจที่สำเร็จ
ถูก
มันเหมือนบ้านหลังหนึ่งนะหลวงตาถ้าบ้านหลังอบอุ่น
มันมีความสุขนะ
ครับมีความสุขข้างใน
มันมีความสุข
อืม
เหมือนเรา ได้สำเร็จในเรื่องโลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็มีความกระหลิ่มยิ้มย่องมันมีความสุขแต่พอมันหมดไปกูว่า
อ๋อ
ห่อเหี่ยวแล้วต้องไปหามาให้
ครับ
<laughs> มันสุขสุขดิบดิบมา <laughs> แต่สุขในเรื่องของ กรรมฐานมันสุขตลอดชีวิตอะ สุขหลายภพชาตินะทุก
หลายภพชาติครับ
ใช่
อืม
แล้วมันจะรู้ด้วย จะเอาไงดี จะเพิ่มบารมียังไงดี จะทำประโยชน์กับตัวเองได้ยังไงดีจะทำประโยชน์กับมนุษย์วิญญาณในอนาคตยังไง
ครับ
ให้มันเพิ่มขึ้น ธุรกิจกระจายไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ธุรกิจบุญไง ไม่เหมือนธุรกิจโลกธุรกิจโลกมันก็ ที่เขาเห็นที่เราเห็นนะ แต่ว่าตายแล้วไปเอาไปไหน
ครับ
มันไปไม่ได้แต่เราตายแล้วเอาไปด้วยได้ เราเนี่ยเอาไปด้วยได้
อ๋อมันเลยต่างกันนะ
แต่หมาเนี่ยเอาไปไม่ได้
อืม
มันตายแล้วเอาไปไม่ได้
ครับ
น่าสงสารไหมทุก
เพราะระหว่างทางมันก็ต้องเจออุปสรรคปัญหาการกระทบกระทั่งไม่ต่างกันทั้งเราทางโลกกับทางธรรม
มันมีอยู่แล้วล่ะในโลกเราเนี่ย
ครับ
ยุคนี้นะพูดถึง ยุคพระเจ้าองค์ปัจจุบันนี้มีนะ แต่บางยุคไม่มีนะ
อืม ครับ ตอนที่หลวงตาให้พรนะครับหลวงตาเขาลองน้อม จิตไปแบบนอบน้อม ปรากฏว่า มันก็มีอาการออกทางธาตุ มีความปิติมีความเบา
ก็ถูก
สบายมีความเย็น
คลื่นมันมา
ครับ
มันก็ไป ที่คลื่นเรารับ คลื่นที่มัน สบายมันก็มีความสุขแล้ว
อืม
เหมือนเราสวดมนต์นะ ถ้าเราสวดไปนานๆเข้านะ มันก็จะเข้าใจ ในบทที่เราสวด ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะไม่หยุดในการสวด
ครับ
เพราะมันเพลินมันมีความสุข ไม่มีได้ยังไงพวกนักบวชทั้งหลาย เขาอยู่คนเดียวนั่งอยู่ได้ยังไงอะ ถ้าไม่มีความสุขอะใช่ไหมถ้าอย่างเราเนี่ยนั่งได้แล้ว อยู่อย่างนั้นอะทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนอยู่งั้นอะ
เพราะเขาบอกอย่างเมื่อก่อนที่เขาไม่เคยน้อมเข้ามาตอนที่แบบพระให้พรอย่างเงี้ยครับเขาก็อาจจะคิดนู่นคิดนี่บ้างอะไรก็พนมมือรับไปอย่างนั้นเวลาที่พระให้พรหรือพระเทศน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาให้พรต
ครับ
ามที่หลวงปู่ท่านสอนไว้นะหลวงพ่อท่านสอนไว้ ก็ให้พร ทั้งหมดที่เราเห็นนั่นแหละ คนที่ถวายแล้วก็ญาติ เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติของเขาทั้งหมดละ
ครับ
เทพพรหมแถวนั้น ไปไกลนะทุก
หมายถึงว่าเราสามารถน้อมไปในพรที่พระให้แล้วก็แผ่ไปให้คนที่เกี่ยวข้องกับเราได้อีก
ถูกเกี่ยวข้องคนที่มาถวายนะ
อืม
ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเทพพรหมทั้งหลาย
ครับ
ผู้ที่มีความทุกข์อะไรเนี่ย แล้วแต่เราจนกว่าจะให้พรเสร็จอะ
ครับ โอ้
เวลาเราให้พรขึ้นเข้ามาที่เราไง แล้วเราก็ไป
อืม
ผู้ที่มีพระคุณกับเราในอดีตปัจจุบันในอนาคตนั่นแหละ
ครับ
ผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำความดี
อืม ทำอย่างไรถึงจะมีปัญญาฉลาดแบบคนอื่นเขาบ้างคะหลวงตา
อ๋อไม่ใช่ไปกินปลานะไม่ใช่ หมั่นพิจารณาบ่อยๆพิจารณาเนี้ยตามเนี้ยที่เห็นนี่แหละ
อ๋อ ครับ
พิจารณามนุษย์ ใหม่ๆก็ยังสัมผัสวิญญาณไม่ได้พิจารณามนุษย์เนี่ย
พิจารณามนุษย์
ใช่ที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมแง่พิจารณาเงี้ยเขาก็มาโดยกรรม เขาชินเรื่องอะไร
ครับ
แล้วก็พิจารณาไป ตามความเป็นจริงนะ
อืม
แล้วมาย้อนดูตัวเราเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยเป็นเพราะเหตุอะไร
ครับ
ในอดีตเราทำอะไร มันถึงเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วอนาคตจะเป็นอีกเหรอ
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนสารพัดนะ
อย่างการพิจารณาการดูคนอื่นนะครับหลวงตามันไม่เรียกว่าเป็นการคิดแบบฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ
ไม่นะฮะ พิจารณาตามความเป็นจริง
อืม
มนุษย์ทุกคนอ่ะมันก็มี รูปมีนาม
ครับ
มีกายมีใจมีกรรม เวลาเขาพูดเวลาการกระทำอะไรมันก็มาจากอดีตของเขาอ่ะก็เหมือนเรานี่แหละ
ครับ อืม
พิจารณาเราเนี่ย
อ๋อ เพราะเหมือนอันนี้เราเป็นคนที่เลือกกำหนดความคิดแต่ความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นความคิดที่เราไม่ได้ กำหนดมันคิดไปเรื่อยๆฮะ
ไม่ได้กำหนด
อืม สวดมนต์มาได้1 ปี ค่ะหลวงตาอารมณ์ก็เริ่มเย็นลงแต่ว่าตัวพิจารณา อาจจะไม่ค่อยมีแต่เหตุผลอาจจะมีมากขึ้นแต่ ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีความรู้สึกขี้เกียจในการสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นทุกคนเลยครับ
ครับ
ปีหนึ่งก็ถือว่า ยัง4 ปียังแค่ได้ฐานเอง
อืม
ก็พอมีฐานมั้งอ่ะ4 ปีเนี่ย 4-5 ปีเนี่ย ถ้าปีเดียวยังไม่ได้อะไรหรอก มันก็เกิดอารมณ์เบื่อเบื่ออยากอยากกันแล้ว ท่านถึงบอกว่าเองเบื่อหรือเองอยาก หรือเองขยันเองก็ต้องทำ ขี้เกียจก็ต้องทำขยันก็ต้องทำนะบอก
ครับ
เองพิจารณาประจำกำหนดประจำ เพราะ ตายทั้งหมด ความตายไม่แน่นอน เรามาเตรียมตัวตายทั้งหมด เพราะความตายเนี่ยไม่มีใครกำหนดได้ว่าจะตายเมื่อไหร่
ครับ
คนที่กำหนดความตายได้คือคนที่เหนือ เหตุเหนือผลนะจิตเหนือไปแล้วจิตเป็นพรหมแล้ว
อืม จิตเป็นพรหมจิตเหนือเหตุเหนือผล
ใช่ จิตเบา
ครับ
จิตไม่รำคาญรำคาญก็ไม่นาน มันไม่นานจิตเบามันก็จิตมีความสุขอะทุ ใช่ไหม ไม่รำคาญอะไรมันก็มีความสุขไหมล่ะ
ครับ
มีฮะ เพราะมันไม่รำคาญ
ครับ
เราไม่สามารถจะแก้ไขคนใดคนหนึ่งได้ไม่แก้ไขใครไม่ได้นั้นแหละ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนเราได้
อ๋อ
เราไม่สามารถจะทำให้ใครได้มีความสุขได้แต่สามารถจะทำให้ตัวเองได้
ครับ อืม อย่างอันเนี้ยครับเขาบอกเขาเปิดบทสวดมนต์ตามหลวงตาทางออนไลน์นะครับแล้วก็สวด อารมณ์ก็เบาสบายเป็นปกติแต่พอเริ่มมีแม่มาสวดด้วยได้ยินเสียงแม่สวดมนต์ กลับรู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญในเสียงแม่มีความรู้สึกคลื่นไส้ปวดหัว เกิดทำไมมันถึงเกิดอาการเหล่านี้ได้นะครับหลวงตา
มันต้องแยกวงแล้วนะ รวมกันเราตายแน่นอนนะ แยกกันเราต้องอยู่แล้วนะ
อ๋อ
นี่ก็เรียกว่ารู้เขารู้เรา
ครับ
ไปที่ไหนก็ชนะ แสดงว่ารู้แล้วว่าแม่เราคือใคร คือคู่กรณีเรานี่เอง
อ๋อ
เคยปะทะกันด้วยอารมณ์
ครับ
ด้วยลมด้วยอะไรมานานเลยถ้างั้นมันจะรำคาญทำไมล่ะ
อ๋อครับ
มันไม่รำคาญหรอก ยังไม่ถึงกับฆ่าหรอกแต่ด้วยอารมณ์นั่นแหละ
อืม
ด้วยลมมันแหละด้วยวาจานั่นแหละ พอแกเปล่งวาจาสวดกับเราเราถึงรำคาญไง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่กับคนอื่นทำไมเราไม่รำคาญนะ
อืม
ประมาณนี้หลบซะ
สวดกันคนละห้องไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าแม่รู้เนี่ยยิ่งหนักเข้าไปนะ แม่ก็จะรำคาญแล้วอีกแหละ
โอ้ เรื่องกรรมทำไมมันถึงละเอียดอ่อนซับซ้อนนะครับหลวงตา
มนุษย์ก็รู้อยู่แล้วนะ ซับซ้อนนะ ทำกรรมบางที ไม่อยากให้ใครเห็น แต่ก็มีคนเห็นนะ วิญญาณมันเห็นนะตัวเองก็เห็นนะ แต่มันไปหลอกใครไม่ได้นะกรรมเนี้ย ฝึกไป ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ฝึกแล้วมันจะสนุก ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเข้าใจในโลกวิญญาณดีกว่าศาสตร์อื่นว่านะ เพราะหลวงพ่อสมัยที่ฝึกกับท่านท่านเน้นเรื่องโลกวิญญาณมากกว่าโลกมนุษย์นะ เพราะว่าวิญญาณท่านบอกวิญญาณในยุคนี้มันตายก่อนกำหนด เพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะโรคระบาดโรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจมนุษย์เป็นทุกข์ โรคอุบัติเหตุอุบัติภัยโรคภัยธรรมชาติ โรคมนุษย์ฆ่ากัน มันตายก่อนกำหนด เวลาตายมันก็ไปไหนไม่ได้
ครับ
มันเป็นอันตรายกับมนุษย์ มีคุณและมีโทษกับมนุษย์นะ ตอนนั้น ท่านบอกว่าไปไหนให้นึกถึงท่านหลังให้แผ่ ให้เปลี่ยนภูมิให้เขา
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ สวดไปเรื่อยๆอะ เวลาเราไปไหนเราจะรู้ว่ามันเปลี่ยนได้ยังไง ตอนนี้เราเพิ่งรู้อะไร สวดมนต์ไปก่อนนะ
สวดมนต์ไปก่อน
ให้มันห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆกันแล้วกัน
ครับ อันนี้เขาไปฟังมาในอินเทอร์เน็ตนะครับหลวงตาเขาบอกว่าอย่างคนเก่าๆที่อยู่กับหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เนี่ยผิวพรรณเป็นสีชมพูสว่างไสวมีออร่าเห็นแล้วแบบรู้สึกมีความสุข
ใช่ ถูก ถูก สมัยท่านอายุประมาณ70เนี่ยท่านจะ ผิวท่านจะเป็นสีชมพู
ครับ
ท่านเป็น บุญเข้าตลอดนะ
อืม
เอาไปจับท่านไม่ได้นะ
จับ
ไม่ได้ ท่านจะบวม เวลาใครจะกลับท่านจะถอยออก
โอ้
มีคนถามเอาหลวงพ่อถอยใช่ไหมข้าบวมมาเองพวกเองจับข้าแล้วบวมคือมีคนไปปิดทองอ่ะแล้วพวกเราเนี่ยไปปิด
ครับ
เช้ามาบวมหมดเลย เขาเลย ไม่ให้ปิดเลย
อืมมันก็เหมือนเป็นความบริสุทธิ์ที่เรามีอะไรโห
ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่วงหลังเนี่ยเวลา ใครจะมากราบจากแล้วท่านก็ถอยเลย
ครับ
ทำไมถอยมาท่านบอกว่าบวมมันบวมท่านบอก
โอ้ แต่ตอนนี้หลวงตาก็เป็นสีชมพูแล้วนะครับ
นี่ไงโต๊ะ สีชมพูเนี่ย
ไม่ครับผิวนะครับ
ไม่เหมือนหลวงปู่หรอก
ครับ
ไม่เหมือนหลวงปู่
แต่ตอนนี้ยังตาไม่บวมนะครับ
ไม่บวม จับยังไงไม่บวม บารมีไม่ถึงขนาดนั้น
ทำไมตอนนั้นเขาถึงต้องแปะทองลงที่เท้าหลวง
มันเป็นวันอะไรไม่รู้พวกเราเนี่ยแหละ ไปซุบซิบกันว่าวันนี้เราต้องไปปิดทองหลวงปู่ให้ได้นะ พวกเรานี่แหละ
ครับ
ไปถึงก็ ขออนุญาตท่านเลยขอเข้ามาปิดทองเลย
อืม
มีคณะเดียวได้ปิดคณะอื่นไม่ได้ปิดเพราะเช้ามันบวมไม่ให้ปิดแล้ว โชคดีไป
อืมโชคดีใช่ไหมครับ
โชคดีเราติดก่อนเนี่ย มันก่อนได้เปรียบไง
แต่เราทำเท้าหลวงปู่บวมนะครับ
บวม เช้าบวม
การอธิษฐานนะครับเราสามารถอธิษฐานขณะที่เราสวดมนต์อยู่ได้ไหมครับ
ปกติแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยก็สอนเหมือนกันนะ อธิษฐานตอนสวดมนต์ตอนสวดมนต์ให้คุยกับท่าน
ครับ
คุยเรื่องธรรมะ คุยเรื่องชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นการโทรจิตทุ คือการถามตอบ ถามเรื่องราวของเรานะไม่ถามเรื่องใครนะ อันดับแรกนะ ถ้าใครมีผัวก็ถามว่าหลวงปู่ผัวหนูจะทิ้งหนูเมื่อไหร่ประมาณนี้ ท่านก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ทิ้งหรอก ถามให้เราผัวมันรักหนูไหมเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามัน เบื่อเบื่ออยากอยากอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็รักเดี๋ยวมันก็เกลียดเองนั่นแหละประมาณนั้น
ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่เรา ถามกับท่าน มันเป็นการโทรจิตตุ ถ้าใคร นึกถึงหลวงปู่บ่อยๆนะมีความรู้สึกนะถามได้เลย ถ้าถามอนาคตยิ่งดีนะ
ครับ
เนี่ยอย่างนั่งอยู่เนี่ย หลวงปู่ใครจะเดินเข้ามาเป็นคนแรกเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกว่าชีพระเด็ก ฆราวาสผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
คนเตี้ยคนสูงอะไรพวกนี้
อืม
มันเป็นความรู้สึกอะ
ครับ
เราก็ดูสักพักมันเดินเข้ามาก็ใช่ แล้วก็ดูใหม่ ใครจะลุกขึ้นก่อนอะไรประมาณนี้
ครับ
ฝึก เป็นการฝึกอยู่กับท่าน
อยู่กับท่าน
ใช่
อืม
เรานึกถึงท่านบ่อยๆแล้วอยู่กับท่านไง แล้วก็ถามท่านทุกเรื่องเนี่ย เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยถามหมดแล้ว ทีนี้ได้กี่ขั้นหลวงปู่ประมาณนี้
ครับ
ไปนี่หัวหน้าขอให้หัวหน้ายิ้มนะอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ ใช้ได้หมดแหละเรื่องเราของเราเนี่ยนะพูดถึง
ครับ เพราะถ้าเราหมั่นฝึกแบบนี้เหมือนว่าจิตเราแทบจะไม่ได้ไปออกไปไหนเลยนะ
ก็อยู่กับท่านไง
ครับ
ทีนี้สายใยเรากับท่านเนี่ย มันเป็นเนื้อเดียวกันเรื่อยๆที่หลวงตาพูดนะ ในอนาคต เวลาเรานึกอะไรมันไปแล้ว
ครับ
ท่านไปด้วยท่านไปแล้วไปตามคลื่นนั่นแหละ
แล้วอย่างที่เขาว่าการส่งจิตออกนอกนี่มันส่ง ไปในเรื่องราวใดครับ
นอกโลก เรื่องโลกเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยว เรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องงานเรื่องอะไรนั่นคือนอกกรรมฐาน ถ้าจิตอยู่กับพระ <laughs> อยู่กับ ธรรมะเนี่ยมันไม่นอกหรอกทุก
แล้วอย่างการที่เราคิดเรื่องปัญหาในชีวิตเราอันนี้ถือว่าเป็นการออกนอกไหมครับ
ไม่ เพราะเราปัญหาชีวิตเราถ้ามันไม่แก้ไขเราก็ มีภาระ
อืม
เราออกมาไม่ได้
ครับ มันก็ดูว่าสิ่งที่เราคิดมันเป็นประโยชน์หรือเปล่าอันนี้
เรามาแก้ไขตัวเราเองนะ
ครับ ทำไมภพชาติปัจจุบันถึงเป็นคนที่มี ศัตรูเยอะมีคน ไม่ชอบเยอะอะไรครับ
ก็ดูทุกวันเนี่ยลองมนุษย์ทุกวันเนี่ยบางคนด่ากันทุกวันนะ
ครับ
ด่าสารพัดด่า ในอนาคตมันก็มีศัตรูเยอะเหมือนกัน ปัจจุบันนะ
อืม
เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตเข้าใจไหม
ครับ
มองขาดเลย
อืม
นี่ยุคนี้แบบวุ่นวายเยอะโหวุ่นวายขนาดนะ อะไรก็ไม่รู้
คน
ไม่ต้องไปไหนแล้วมาอยู่เนี่ยมาแผ่สาขาแพร่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีคนน้อยรีบมาซะถ้าคนเยอะๆแล้ว
ครับ
มันจะไม่มีที่มาก่อนได้ก่อนเนี่ย
มาก่อนได้ก่อนนะครับ
ใช่มาที่หลังก็อยู่ที่หลังหางแถวนู่น
เพราะเดี๋ยวนี้คนเอาว่าไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นกันแต่ในอินเทอร์เน็ตก็สามารถว่ากันได้สร้างกรรมกันได้
แน่นอนนะ
ครับ
เป็นวจีกรรม
อืม
เพิ่มขึ้นทุกวัน นี่เขาเรียกว่าลางบอกเหตุ
ครับ
ที่โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
มันลางบอกเหตุนะ
ครับ
ไม่สังเกตเลยตัว ในบ้านเดียวกันยังไม่ถูกกันเลย
เอาว่าญาติพี่น้อง
พี่น้องกันเนี่ยนะพี่น้องกันพ่อแม่เนี่ยนะไม่ถูกกันเลยยังเถียงกัน สมัยก่อนไม่มีนะ
ครับ
ตอนเป็นตัวเด็กๆไม่มีนะไม่มีนะอย่างนี้ คือตามผู้นำเลยอะตามพ่อตามแม่เลยตามผู้อาวุโสเลยอะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ ก็หาว่าแกกะโหลกกะลาอะไรไปโน่นแล้ว ไม่ใช่ มันไม่เหมือนเก่าแล้วโธ่
ครับ และที่เขาว่าสิ่งเดียวที่มันจะล้างไปได้ก็มีพวกสงครามภัยพิบัติภัยธรรมชาติจริงเหรอครับหลวงตา
ใช่ เมืองไทย แก้ไขไม่ได้หรอกนะไม่มีใครแก้ไขได้ สิ่งที่จะแก้ไขประเทศไทยได้คือภัยธรรมชาติ โรคระบาด แล้วก็มนุษย์ฆ่ากัน ภัยพิบัติทั้งหลาย จากดินน้ำไฟลมเนี่ยมันก็เริ่มเกิดไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
ครับ
สวดมนต์ไว้ฮะ อย่างน้อยๆกับวิญญาณเขาก็ดูแลเราละ
และใครเป็นผู้กำหนดนะครับหลวงตาผู้ทำพวกให้มัน
มนุษย์ด้วยกันนะลูก มนุษย์ด้วยกันนะ ในอดีต ที่เราเห็นเนี่ยนะที่พิจารณาดูแล้วตั้งแต่โน่นนะอย่างใต้เนี่ยเอา สมัยก่อนมันก็ฆ่ากันนะ
ครับ
100-200 ปีก่อนก็ฆ่ากัน ฆ่ากันไปฆ่ากันมานะไอ้คนเก่าที่มันเกิดมามันก็ฆ่ากันอีกอะ แต่เราถอยออกมาแล้วเราไม่ไป เราไม่ไปเล่นสงกรานต์กับมันแล้ว เราถอยออกมา ถ้าเราสวดมนต์พิจารณาจริงๆนะ เราไม่ไปแล้ว เราไม่เผือกแล้วล่ะ เพราะเราเดี๋ยวเราก็ตกภูมิ ใครยังไงช่างละ
หลวงตาบอกใครจะยังไงก็ช่างครับ
ใช่
หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นผิดถูก
ยุ่งอะไรโลกนี่ไม่ใช่ของใครเนี่ย
ครับ
มันทำอย่างนั้นมันก็ติดโลกอะ ติดภูมิมา บางทีลงข้างล่างบางทีติดภูมิเปรตอสุรกายสัมภเวสีไป เสียเวลา
ครับ ถ้าเกิดเรายุ่งเรื่องไหนหมายถึงว่าเราก็มีส่วน
แน่นอนอยู่แล้ว
ในกรรมตรงนั้นแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะเราเอาจิตไปยุ่งไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง
ใช่ ทีนี้เรายุ่งกับพระเนี่ย <laughs> เรายุ่งกับกรรมฐานเนี่ย
ครับ
เราก็มี <laughs>
อืม
ความรู้เรื่อง
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดเพิ่มขึ้นไหม
ถ้าเกิดว่าเราไปสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสุสานที่เขาเป็นชาวมุสลิมไงครับ เขาถามว่าสิ่งที่เราแผ่ส่งไปเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่าได้รับไหม
ไม่ว่าศาสนาใดละตุ เวลาเขาเสียชีวิตไป มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ถ้าเขาปฏิบัติธรรมของเขาเขาก็ขึ้นพรหม เทวดาเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเขาทำกรรมไม่ดีก็เป็นเหมือนกับเรานั่นแหละ
อืม
ไม่มีวิญญาณ ในโลกนี้ไม่เอาบุญหรอก บุญคือความสบายนะ บุญคือความสว่าง เอาหมดละ
ครับ ผ้าทิพย์ ผ้าทิพย์ของหลวงปู่คืออะไรครับหลวงตา
ฮะ
ผ้าทิพย์
ผ้าทิพย์ของหลวงปู่ก็ผ้าทิพย์เหมือนผ้าทิพย์เราอะ เวลาเราห่มแล้วก็ อธิษฐานเป็นผ้าทิพย์ เป็นผ้าจักรพรรดิ
อ๋อมันเหมือนเขาน่าจะหมายถึงว่าผ้าที่หลวงปู่ท่านถือสีขาวๆอะไรก็
เราก็ ถือได้เราก็อธิษฐานได้ เสื้อผ้าของเราเนี่ย เป็นผ้า จักรพรรดิ
ครับ
เป็นผ้าทิพย์จักรพรรดิป้องกันอันตราย
หมายถึงว่าชุดเราเสื้อผ้าที่เราใส่ทุกครั้ง
ใช่อธิษฐาน
สามารถอธิษฐานได้
ได้ดิ เรามีรูปมีนามอยู่แล้วเนี่ย เป็นกระแสเดียวกันกับของจักรพรรดิเนี่ย
อื
เป็นกระแสเดียวกันกับของหลวงปู่
ม ครับ
อ้าวตู้ไม่ได้อธิษฐานเหรอ
อธิษฐานครับ
อ้าวโธ่
นี่เขาถามมาครับ
อธิษฐานนะ เวลาห่มก็ต้องอธิษฐานนะ
ครับ โอ้อย่างนี้เท่ากับว่าเราก็วิบวับวิบวับตลอดเสื้อผ้าที่เราใส่ครับ
ใช่ พุทธังธัมมังสังฆังผ้าทิพย์มหาจักรพรรดิอธิษฐามิ
ครับ โอ้
อันตรายาปิ ปิดอันตรายอะไรพวกนี้
ครับ โอ้
รองเท้าก็ยังอธิษฐานเป็น รองเท้าแก้วไง
ครับมีจะงอยสูงๆนะครับ
ใช่ ถ้ามองด้วยจิตมันก็จะเห็นเป็นงอนๆ
ครับ อืม
ถ้ามองด้วยตามันก็จะเห็นปกติ
ครับ
เราทรงเครื่องอะทุก เราไม่ใช่พระเราทรงเครื่องจักรพรรดิผ้าเราก็เป็นแก้วไง วิบวับวิบวับไง เราก็เท่ไง
อืม เพราะเหมือนทุกครั้งที่เรานึกว่าตัวเองทรงเครื่องนะครับ อารมณ์ภายในเราก็จะเปลี่ยนเหมือนว่าเราเดินเหินไปไหนเราจะมีความรู้สึกมั่นใจมีความสง่ามีความเท่ในตัวเอง
ถูก เนี่ยคือมั่นใจเลย
เหมือนพร้อมลุยพร้อมบวกอะไรเงี้ยครับ
ถูกเลย เรา ความมั่นใจของเราเราไม่กลัวใครแล้วเรา เดิน สง่าผ่าเผยได้ไม่กลัว
อ๋อ
เราไม่หงอเลย
เพราะเหมือนเป็นจักรพรรดิเหมือนเราน้อมมาก็คือกำลังของผู้เป็นใหญ่ผู้มีอำนาจผู้มีบารมี
ใช่
อืม
ไปที่ไหนวิญญาณก็แหวกเป็นแถว แหวกให้เราเดิน
โอ้
อย่าบอกให้นะทุก
ครับ เวลาแผ่นะครับหลวงตานึกเฉพาะชื่อหลวงปู่ได้ไหมบางทีนึกภาพท่านแล้วมันไม่ค่อยชัดนะครับ
อะไรก็ได้พระก็ได้รูปลักษณ์ของพระนะ กำพระก็ได้ นึกถึงท่านก็ได้ นึกถึงรูปท่านก็ได้ นึกชื่อก็ได้
ได้หมดแต่ขอให้นึก
ใช่
ครับ
นึกก่อนที่จะแผ่
นึกก่อนที่จะแผ่
ใช่ พอเรานึกเข้ามาที่เราแล้วไง เป็นจักรพรรดิเป็นหลวงปู่ เป็นโพธิสัตว์ทุกองค์ก็ได้
ครับ
มาหมดแหละมาที่เราก็แผ่ไป
ตั้งสัจจะไว้ว่าจะทำสิ่งนี้ครับทุกเดือนแต่ว่าพอดีเดือนนี้มันมีเหตุให้เราไม่ได้ทำ1 เดือน ทีนี้มันก็เกิด มีความกังวลในใจที่เราไม่ได้ทำตามสัจจะไว้เงี้ย
ไม่ต้องกังวลแล้วเดือนนี้ มันทำไม่ได้ก็เดือนหน้าก็ต้อง2 เท่าไง
ครับ
เดือนปกติให้เดือนละ100ใช่ไหมล่ะว่าจะทำบุญเดือนละ100 แต่เดือนนี้
ครับ
มัน หน้าไม่ถึงหลังไง
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำ ก็อธิษฐานว่าเดือนหน้าต้อง200อะไรแบบนี้
ครับ
300อะไรไปแล้วแต่
อืม
คลื่นของกรรมบางทีมันก็ตัดรอน
ตัดรอนในช่วงนั้น
ใช่ กรรมเป็นการหมุนเวียน เราทำกรรมอะไรมันก็หมุนเวียนมันคลื่นมันเวียนนะ เวลามันมามันก็ลืมหมดอะ เวลากรรมเข้าเนี่ยนะ ถ้ากรรมดีเข้าเนี่ย ไปที่ไหนก็ดี
ครับ
มองเห็นลอตเตอรี่ซื้อก็ถูก
อืม
ถ้ากรรมไม่ดีมันจะ มันบอกไม่ถูกอะจุมันหงุดหงิดนู่นนี่นั่นนะสารพัดนะซึ่งไม่มีสาเหตุอะไรนะ
ครับ ครับ
ภาษาดูแล้วสาเหตุมันไม่มีก็กรรมเราไง
อ๋อ
กายกรรมวจีกรรมที่เราทำในอดีตนั่นนะ
ครับ
ไอ้ปานาตินากาเมมุสาสุรานั่นแหละ
ส่งผลเมื่อไหร่
ใช่ ครบองค์ประกอบของมันเมื่อไหร่มันก็มา
ที่เขาเรียกว่าชีวิตก็ต้องมีเหมือนแบบว่าขาขึ้นขาลงเนี่ยนะ
ถู
มีช่วงเวลาจังหวะ
กบางวันทำไมขี้เกียจอ่ะ
ครับ
เนี่ยสวดมนต์ทำไมขี้เกียจอ่ะ
อืม
ท่านถึงบอกเองขี้เกียจก็ต้องทำด้วยขยันก็ต้องทำคิดว่า
ครับ
เตรียมตัวที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเตรียมตัวตายไง
ครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยพอนึกถึงความตายแล้วมันก็จะไม่ขี้เกียจแล้วล่ะ